สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องนานะนะคะ วันนี้นะก็จะมารีวิว Pop It ทั้งหมด ของเรานะคะ เพราะว่าของน้องก็มีเหมือนกัน อันแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแรกกันเลย อันแรกนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นสีชมพู อันนี้คืออันแรกที่เราเข้าวงการ Pop It เลย คืออันที่ยอดฮิตกันนะ ก็จะเป็นสีชมพูรูปวงกลมนะคะ เสียงก็จะ ดังๆหน่อยก็ฟินอยู่ นะคะ แล้วก็อันที่สองนะก็จะเป็นอันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าๆเขียวๆมั้ง แต่ดูในกล้องแล้วมันจะฟ้าๆ อันนี้นะคะก็เป็นอันที่เราซื้อมาเป็นพร้อมกับสีเหลืองนะ อันนี้ก็จะเสียงฟินๆหน่อยนิดนึง มันแล้วแต่สีด้วยอะที่เป็นเสียงแบบนี้ แล้วก็ต่อไปกันนะคะที่ชิ้นที่3นี่คือชิ้นที่3ของเรานะ นี่สีเหลืองๆเป็นตัวเดียวที่แบบมีช่องเยอะที่สุดที่เรามีเลยนะ แต่นี้ก็จะเสียงฟินหน่อย อันนี้คือสีเหลือง นี่ อันเราชอบมากๆ อันนี้ก็คืออันที่เป็นอันที่สองนะ เราสั่งมาพร้อมกับสีเขียวพอดีเป๊ะ แต่มันส่งมาก่อน2วันมั้ง เท่าที่เราจำได้นะ เท่านี้แหละทุกคน บ๊ายบาย